ของซ้าย
มีกล้วยมีอ้อย
สวัสดีครับ
เลย
อ่ะสวัสดี
เนาะ
ที่ว่าอะไรใส่
สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
โอ้ วันนี้เป็นควานเลยเหรอครับ
มันจะช่วยยายทำไหมแล้วน่ะ
เออมา
วันนี้ฟูจิเขา เป็นควานเจ้าพลายงามนะครับ
ตัวแม่
อ้อยเนาะ
ฮะไอ้นี่ฮะตัวแม่ตัวแม่
ชีวิตของ ชาวบ้านนะครับ
คุณกับคุณ
ฟูจิก็ ขี่เจ้าพลายงามนะครับวันนี้ พลายงามก็แวะนะครับ แวะทุกบ้านเลยนะครับ ขี่สบายไหม จ่ายจีจ่ายจี โอ้ ตาทวดเอากล้วยมาให้กินจิ ไปกินกับตาทวดเลยเร็ว ใจเมงเลยใจเมงเลย โอ้ตาทวดได้กินกล้วยกับตาทวดด้วย โอ้ยพอหนูใช้ให้ตาทวดหน่อยจิ อ่า ฟูจิอวยพรอวยชัยให้ตาทวดนะครับตาทวดวิ่งเอากล้วยมาให้ เจ้าพลายงามกินนะครับผม สุดยอดมากเลย โอ้ชอบกินผักนะครับเจ้าพลายงามนี่ กินมะขามกินมะม่วง เดินรอบๆบ้านนะครับวันนี้ไม่ได้ไปไกล อ่ามากินกล้วยกับคุณป้าอีกแล้ว นี่นี่นี่ กล้วยกับคุณป้าหน่อย แต่งาม กินกล้วยกับคุณป้าเร็ว นี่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  ครับหน่อยเร็วสุดรอ เออ โอ้ได้กินสุดทางเลยครับเจ้าพลายงามสุดหล่อนี่ ครับ ใจเย็นๆอ้าวขอบคุณครับเร็วกินกล้วยทำไง เออเอารอรอรอ คุณป้านะครับ มีแต่ญาติๆกันนะครับ อะ มานี่หน่อยมานี่หน่อย ทางนี้มีอะไรให้พลายงามกินบ้างนี่
เอา
กาแฟเหรอ
เอาดิเอา
วันนี้เรามาบ้านป้านะครับ
ฮัลโหล
ได้อะไรกินข้าวกันครับนี่
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
โอ้กินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วมา
โอ้ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โอ้ก่อนเจียงนาซ้ำเลย
ปานุช บ้านปานุชนะครับลุงนบ
หืม
ฮะ
ก่อนเจียงนาซ้ำแล้วไอ้
เออก็ไปก็ไอ้ก็
อืม
พอจีบัตจีบางนะบนก้นออกปะ
มานาเยอะในเนื้อไง
เบื่อ
โอ้ซ้ำบัวมัง
ครับขอบคุณครับ
อืม
เบอร์แล้วดาวเองรุดเนาะ
อืม
ด้วย สวัสดีครับเอาเลยครับ
อร่อยไหมครับกินข้าววันนี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ครับผมกินให้อร่อยนะครับ
จ้า
ครับ
อาจี โอ้ยังไง
อ้าว ลูกเต้าไปไหนหมดนี่
เต่าอยู่ในบ้านหมดแล้ว
บอ
จีเอ้ย
ได้ยินป้าเรียกไหม ป้าเรียก
โอ้ยทำไมได้ช่างสวยแต่งฮะ ฮะ ชื่ออะไรงานช้างชื่ออะไร
<laughs> ครับเสียงหน่อยเร็วป้าครับเร็วจิ ช้างชื่อพลายงาม
ฮะ
พลายงาม
ชื่ออะไรงาม
ครับผม อ่าครับมีแต่บ้านพี่บ้านน้องนะครับอยู่แถวนี้
สามเนาะ
ครับผม อาเจียงไอ้ดงนมเนี่ยป๋า
บุญเนี่ยกระมวยนี่
สิบเจ็ดปี
เจ็ดปีโอ้หมดแต่สาม
กำลังปลุ
เออขนาดโต
ไปจิ
โตอยู่ทางไหนตรงไง
หมอป๋า
อยู่ทางไหน
โตจูภูเก็ต
โอ้หมดแต่สามเลยเนาะ
ครับ เอ๊จอยเอ๊ะ จำคือจำคือ มาหาป้าเร็วมาหาป้าเร็ว มาหาป้าป้าไหนกล้วยอยู่ไหนป้า มีกล้วยไหม เออ
เอา เอา
ไหนเอ้ยพี่เป็ดเท่าเท่าเบอยู่ไหนเท่าตะกูโกกี
ได้ได้จี
อาจิอาจิ
จีบอก
ครับ
เออมึงเก็บตัวทำได้จีเอ้ย
เอาเลยนะเอา
มันจะได้
เออเอา จำไปเฮ้ยเอาเตียดดอกเตียดดอก เออ ป้ายังไปตัดต้นกล้วยอยู่ลูก
อะไรกินเลย
ป้ายังไปตัดต้นกล้วยอยู่
เออโยสั่งเนาะ
ทำไม่เท้าเกลือจริงเองทำไมเท้า
เออ
คือน้อยเนาะ
เนาะเออ
ส่งให้คือน้อยละ
เออแต่จริงก็ยังยอมไปยังไม่มีบ่เนี่ย
จับเลยก็บี ซ้ำๆเนาะเฮ้ย
เออ ไอ้ทำไปเติมสักห้าล้าน
<laughs>
เอ๊ะก็คุ้มเนาะ
ชิมงบแล้ว
ฮะ
ชิมงบแล้ว
งบอยู่บ่
ครับผม
งบน้อยจีเติมเนาะ
เอออ่อนพอนบอ
ฮะ
อ่อนพอนบอ <laughs> อ่ะกินต้นกล้วยกับคุณป้าเร็ว
โอ้ย
อ่ะกินกินกิน ขอบคุณคุณป้านะครับ กินต้นกล้วยอีกโอ้สุดยอดไปเลยวันนี้ ฟูจิ เหมาะกันดีอยู่นะครับ ควานหนุ่มกับช้างหนุ่ม ไอ้โบนุอ่อน ฮะ <laughs> บอยปละใช้นี่เองเด้อ บอยปละใช้นี่เอง
บ้าโบหนึ่งล้านเนี่ย
โอ้กับบอยจี้เลยเนาะ แห่งานไปเรื่อยก็เสร็จเองแหละ อีกล้านหนึ่งอ่ะ เนาะ เออก็แห่งานไปเรื่อยไปไปเรื่อยเก็บเงินไปเรื่อยเก็บเงินไปเรื่อยก็พอได้อยู่มั้ง แซวลูกชายเล่นนะครับ บอกว่าจะให้ช้างเจ้าพลายงามแต่ว่าใช้นี่เองนะมันเหลืออีกล้านหนึ่ง
อ้าว
เสร็จบ่เขาอ่ะ โอ้โห ดูการกินครับยืนไขว้ขากินอย่างรอนะครับผม ได้กินสุดทางเลย มาปะ ซ้ำสิปะ
ทำแม่ฟาเกียว
ปลากระตัวร้อน เจ้าวะ
โอ้ยหนูแม่น้อง ยายไม่มีเงินซื้อหรอก
ฮะ
ทำเนาะ สวยจังเลยพ่อพันธุ์เนี่ยไว้พ่อพันธุ์เลยเนี่ย พันก็พ่อพันธุ์ตัวเลยเนาะเฮ้ยทางงานมาทำ
ครับ โทษยังไงกินอ่ะ
ยาส้มอ่ะอยากจะส้ม
กินอันนี้
ไอ้จ้าส้มให้มันเราเอายาเออ
กินหญ้าโอ้กินหญ้าเอากินไป
เอาทุ่งไหมไปเราไอ้ที่เออ
อ๋อ
เออเราทางนู้นนะทางนู้นทางนี้ด้วย
ฟูจิขี่ช้างไปกินหญ้าอ่ะ
ฟูจิเก่งจังเล
เออหญ้าอ่อนหญ้าอ่อน
ย เอาสิว่านางบุญเถื่อสิน้องสอง
บืนมือ
นะคะ อาทีวันงาบุเสียสิเขา
ตู้แล้วเนาะปุ๋ย
ยายเออยาย กล้วยละกล้วยละกล้วย
โอ้กล้วยโอ้
กล้วยละมันบ่เหือเจียงกล้วย
โอ้กล้วย ป่ามาจากบึนเจียงเพลาะ
เออเจียงกันนกกะบอกว่า
เอ๊ะ
พอละง่าถอยจ้วง่าปิดคลิปง่า
เอ๊ะ
อ่าสายแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของช่องเขา
เอ็น
พูดคุยกันหน่อยนะครับกับท่านผู้ชม อ่ามีอะไรจะกล่าวท่านผู้ชมบ้างครับได้ขี่ช้างงา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อ่าบนสูงชูงวงไงเร็ว
สูงสูง
บน
สูง
บนสูง
สูง
สูงเออ บางคำของจาก
สูง
บนซองอ่ะเออ
เสียง
เออ
เออบะเสียงเออ
เออขี่คือเก่งแท้เนาะได้ขี่ช้างงาม
เออ
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เออ
บ๊ายบายครับ
ครับ